คุณผู้ชมครับหลังจากที่ขุนพลทีมชาติไทยของเรานะครับเสร็จภารกิจนะฮะนักเตะทีมเมืองทองหลายแต่หลายคนก็กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปิยพลบรรเทาไพฑูรย์เจี๊ยบมาดัสกรทองเหลานะครับจะขาดเพียงแค่ธีรศิลป์แดงดาเท่านั้นนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตั้งแต่แมตช์กับออสเตรเลียนะฮะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณผู้ชมเพราะว่าทางสโมสรนั้นส่งให้ธีรศิลป์ไปอยู่ในความดูแลของแพทย์ นี่คือภาพบรรยากาศการซ้อมของขุนพลกิเลนผยองของเราเรียกว่าแบบเข้มๆเลยละฮะหลังจากที่แยกย้ายกันไปรับใช้ภารกิจทีมชาติไม่ว่าจะเป็นชุดซีเกมชุดสิบเก้าปีแล้วก็ชุดใหญ่นะครับวันนี้เป็นวันที่ซ้อมกัน พร้อมหน้าพร้อมตากันมากกว่าทุกๆครั้งเลยล่ะครับเดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับดัสกรทองเหลาดีกว่าครับคุณผู้ชมว่าผลงานทีมชาติไทยในช่วงสองแมตช์ที่ผ่านมาได้รับคำชมจากทั้งแฟนบอลและก็สื่อมวลชนเยอะเลยทีเดียวตัวเขาจะรู้สึกยังไงรวมไปถึงฟอร์มของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาด้วยล่ะครับที่ต้องบอกว่ามีมุ้ยก็ต้องมีพี่โก้อยู่ในทีมด้วยเช่นกันนะครับจะทำให้มุ้ยนั้นผลิตฟอร์มได้อย่างสุดยอดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ไม่ได้พักนะ พอเตะเมื่อวานวันนี้มาซ้อมกับทีมเมืองทองต่อเลยครับ
ก็พอดีมันใกล้แข่งแล้วด้วยครับ แล้วก็ก็คงไม่ได้ซ้อมอะไรหนักหนาก็คือมา
อืม
recovery แล้วก็มาหาหมอด้วยครับวันนี้วันนี้นัดหมอไว้ห้าโมง
สองนัดที่ผ่านมาออสเตรเลียและโอมานพอใจฟอร์มตัวเองไหมครับก็
พอใจไหมผมว่าโดยภาพรวมพอใจกับฟอร์มผลงานของทีมมากกว่าครับซึ่งเราสามารถพยายามทำผลงานได้ดีทุกคนแล้วก็ผลก็เลยออกมาดีก็ทีม
เออ
ยังไงผลงานของทีมก็ต้องมาก่อนอยู่แล้ว
อ่าฮะอย่างแมตช์กับออสเตรเลียนะฮะ ช่วงแรกๆดูเหมือนว่าเราจะกุมความได้เปรียบนะเหมือนจะชนะคิดไหมตอนนั้น
ก็ตอนนั้นเราก็เราโชคดีที่เราได้ประตูเร็วแล้วก็เราคิดถึงชนะเลย
เออ
แต่ว่ามันก็ยังมีเวลาหลายนาทีอยู่เหมือนกันที่เราจะต้อง
อืม
เอ่อตรงนั้นให้มันได้แล้วก็เราก็ทำทำกันได้ไม่ดีในช่วงท้ายๆนะครับเราสามารถที่จะรักษาสกอร์ไว้ได้ไม่นาน
อืม ครับแต่
จนกว่าจะจบเกม
พอกลับมาโอมานเนี่ย ทำไมเราถึงดูผิดหูผิดตาเลยฮะเกิดอะไรขึ้นฮะกับทีมชาติไทยแท็กติกหรือว่าความสามารถของนักเตะฮะ
ผมว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้น ในการในเกมที่เราไปแพ้ออสเตรเลียมา สองหนึ่ง ซึ่งทุกคนมองว่าเราต้องแพ้ประมาณ ห้าหก ลูก
อืม
นะครับแต่ในเกมนั้นเราสามารถที่จะทำผลงานได้ดีเกินคาด นะครับดีสำหรับทุกๆอย่าง
อืม
แล้วก็มันทำให้นักเตะทุกคนมีกำลังใจ
ครับ
มีความมุ่งมั่นมากขึ้นที่จะสร้างผลงาน
อืม
ซึ่งเรามีโอกาสที่จะผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้ ผมคิดว่ามันน่ามีโอกาสเหมือนกัน ซึ่งเรารักษามาตรฐานตรงนี้ไว้ผมว่ามันจะทำให้เรามีความ เป็นมืออาชีพมากขึ้นผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเกมกับโอมาน ซึ่งเราเก็บสามแต้มได้
พูดถึงฟอร์มธีรศิลป์ฮะ ดัสกรกับธีรศิลป์ดูเข้าขากันมากกว่าทุกคนนะฮะแล้วประตูที่ขึ้นนำโอมาน สองศูนย์ นะก็เกิดจากสองคนนะฮะ เป็นช่วงที่มั่นใจทั้งคู่หรือเปล่าฮะ
ก็สำหรับมูเองเขาก็ช่วงนี้เขาเป็นเขาเป็นศูนย์หน้าที่ดีอยู่แล้วแล้วเขาหาหาจังหวะได้ดีมากกว่าซึ่งเขาพยายามหาจังหวะพื้นที่ว่างได้ดีแล้วก็เขาจบสกอร์ได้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 เยี่ยมเลยในในในเกมที่ผ่านมาหลายๆเกมไม่ว่าเป็นเมืองทองหรือทีมชาติผมคิดว่าเขาเขาน่าจะมีโอกาส ยิงประตูได้เยอะกว่านี้ผมคิดว่าน่าน่าน่าจะเป็นศูนย์หน้าที่ ดาวซัลโวในปีนี้น่าจะมีโอกาสสำหรับมุ้ย
คือมันเป็นเรื่องปกติของเขาเขามีความขีดความสามารถที่จะไปได้มากกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเขาเขามีความสามารถของเขาอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจังหวะการจบสกอร์ของเขามันมีโอกาสมากแค่ไหนในเกมนั้นครับซึ่งเขาไม่ทิ้งโอกาสในการทำสกอร์เลยครับก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับน้องเขา
คือต้องบอกว่ามุ้ยเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูง
อืม
อยู่แล้วในส่วนหนึ่งคือแต่ต้องต้องต้องบอกว่ามุ้ยเนี่ยบางครั้งบางอารมณ์ก็ก็เล่นด้วยด้วยที่มีจินตนาการของเขาเองต้องปล่อยเขาผมบอกได้เลยว่าคนอย่างมุ้ยอ่ะผมว่าเขาไปยุโรปได้สบายผมว่าณตอนนี้นะณตอนนี้บอกได้เลยว่าเขาเป็นมือหนึ่งของเมืองไทยก็ก็ยินดีกับน้องด้วยที่เขายิงเล่นสองนัดยิงสองนัดแล้วก็ยินดีกับครอบครัวแดงดาที่
อืม
เออ
ที่ยิงออสซี่ทั้งสองคนทั้งน้องเขาแล้วก็ตัวเขาเองผมก็ดีใจนะคือน้องเขาก็เห็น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 เขาอยู่ก็เวลาแบบ ไปเวลาอ่ามุ้ยมาแข่งก็ครอบครัวเขาก็มาเชียร์มีพ่อมีแม่มีอามีลุงแล้วก็มีน้องเขามาเชียร์ก็ก็ดีใจกับมุ้ยก็เหมือน ผมว่า ออสซี่เขาคงงงนามสกุลแดงดาทำไมยิงสองคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพูดถึงแท็กติกเนี่ยปัจจุบันนี้หลายคนเขาชื่นชมโค้ชวินนี่ว่านำแท็กติกเข้ามาแท็กติกเกี่ยวข้องไหมฮะ
ผมว่าแท็กติกเขาไหมก็มันมีส่วนแน่นอนสำหรับแท็กติกนะครับแล้วก็เขาพยายาม เรียนรู้กับนักเตะเป็นอย่างดีนะครับเขาพยายามเรียนรู้กับนักเตะหลายๆคนซึ่งเขาก็ทำได้ดีในเกมที่ผ่านมาครับผม
อืม ฝากอะไรถึงกองเชียร์ชาวไทยฮะแมตช์ที่สองก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเยอะรวมไปถึงออสเตรเลียด้วยได้ข่าวว่ากองเชียร์ชาวไทยก็สร้างความประหลาดใจให้นักเตะได้เหมือนกันฮะ
ก็สำหรับแฟนบอลแมตช์แรกครับที่เชียร์อยู่ที่ออสเตรเลียก็ขอบคุณมากครับที่ตามมาเชียร์กันเยอะแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเรานำอาหารไทยมา
เออ
ให้พวกเราทานอยู่ที่โรงแรมเยอะมากครับแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลที่อยู่ที่โน่นแล้วก็แมตช์ที่สองกับโอมานซึ่ง วันนั้นเป็นวันที่ฝนตกแล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วยแล้วก็ทุกคนตามมาเชียร์กันเยอะมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็แมตช์ซาอุครับ มาเชียร์กันเยอะครับนะครับยังไงก็ซึ่งผลการแข่งขันระหว่างออสเตรเลียซาอุก็รู้ผลกันแล้วว่าออสเตรเลียชนะนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะต้องเก็บสามแต้มเราเก็บสามแต้มได้แน่นอนเรามีโอกาสเข้ารอบนะครับในในอีก สองสาม แมตช์หลังผมว่าแมตช์สำคัญที่สุดก็คือแมตช์ซาอุนี้ครับถ้าเราเก็บสามแต้มได้โอกาสเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับก็มาเชียร์เยอะครับ
ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับ คืนวันศุกร์นี้นะฮะขุนพลกิเลนผยองของเราจะต้องไปนัดเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับ เพื่อบินไปที่ประเทศคูเวตเพื่อไปเจอกับคู่ต่อสู้ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี คัพนะครับ กับทีม อาร์ คูเวต เอส ซี นะฮะ ก็ต้องถือว่าเป็นศึกหนักเลยเช่นกันนะครับ ยังไงนะฮะหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาตามติดถึงขุนพลกิเลนผยองของเราในเรื่องของความพร้อมก่อนที่เดินทางรวมไปถึงภาพของการเดินทางไปประเทศคูเวตนะฮะอดใจรอวันต่อวันนะครับเดี๋ยวผมจะตามมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ตามติดกันแบบถึงแก่นเลยทีเดียวครับ